มีศรัทธาแต่ว่าขาดปัญญา ศรัทธาต้องเดินคู่ปัญญา พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลก อุชุปฏิปันโน ญายะปฏิปันโน สามีกิปฏิปันโน เมื่อท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรง อัญชลีกรณิโย เราจะกราบจะไหว้ก็สมควร ปุญญเขตังโลกัสสะ เมื่อท่านปฏิบัติดี ท่านก็เป็นเนื้อนาบุญของพวกเรา ปุญญเขตตังโลกัสสะ เป็นเขตบุญของโลก เป็นเนื้อนาบุญของโลก ถ้าท่านไปสูบยาบ้า ไปเมาแล้วขับ ฉี่เป็นสีม่วง เป็นเนื้อนาบาป เราเข้าไปส่งท่านทุกวัน ยกใส่เกล้าใส่หัว ได้มาแต่ละบาทเนี่ย อาบเหงื่อต่างน้ำ พระตกนรกมากกว่าโยม พระอาศัยชาวโลกเขาเป็นอยู่ พระต้องทำตัวเป็นผู้เลี้ยงง่าย ลักษณะการตัดสินธรรมวินัย ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ ไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของศาสดา ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความประกอบทุกข์ ไม่ใช่ธรรม ไม่ใช่วินัย ไม่ใช่คำสอนของศาสดา ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความมักน้อย สันโดษ สันตุฏฐีตามมีตามได้ อันนั้นเป็นธรรม เป็นวินัย เป็นคำสอนของศาสดา พระอานนท์ทูลถามพระพุทธเจ้า ก่อนที่จะปรินิพพาน พระองค์ตั้งใครเป็นศาสดาแทนพระองค์ ดูก่อนอานนท์ พระธรรม พระวินัย ที่ตถาคตตรัสไว้ชอบแล้ว เป็นครูแทนเราตถาคต เมื่อเราปรินิพพานไปแล้ว ใครเคารพธรรม ใครเคารพวินัย ผู้นั้นเคารพพระศาสดา ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเราตถาคต